เตรียมหอยนะคะ 30 ตัว
30 ตัว
30 ตัว อันนี้ในนี้มีรำ ข้าว หัวอาหารปลาดุก ใส่น้ำผสมกัน นี่ แล้วก็ตะแกรงพัดลม ถุงย่าม ดางเขียว พร้อมใส่หรือยัง
พร้อมแล้ว
เอาใส่ลงไป ใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็หอย ใส่ลงไป เอาจับดีๆ จับดีๆ
27 นะ
อย่างนี้ แล้วก็รูด รูด รูด
200 ตัวกว่า
รูด
270 ตัว ได้จังยัง 60 70
ก็รูด ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปลงน้ำห้อยไว้ เดี๋ยวไปดูตอนลงน้ำเนาะ